Rüdiger ทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอ
สวัสดีครับ พบกับช่อง FC Gamer Zone นะครับ วันนี้ผมมารีวิว Rudiger ปี SPL นะครับ ปี Spotlight นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ราคาในตลาดก็ 8,500 ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ตอนที่ผมได้ประมาณ 5,000 ครับ ซึ่งตอนนั้นราคาตก ซึ่งเป็นปีที่สำหรับผมคือดีมาก ถึงจะเป็นปีเก่า แต่ก็ ใช้ดีมากเลยครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือ FP ต่ำแล้วก็มี นิสัยที่มีอยู่ก็คือมีโหม่งบอลดี เลี้ยงบอลไว อันนี้ดีมากเลยนะครับสำหรับ เซนเตอร์ที่มีเลี้ยงบอลไวคือ มันทำให้เราแบบล็อกหลบอะไรได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่อืดเกินไป แล้วยิงไกลอันนี้มีมาไว้ทำไมไม่รู้นะครับ แต่ก็บางทีมันก็เวลาขึ้นไปโหม่งอย่างเงี้ยถ้าได้บอลแบบในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยหรือนอกกรอบเขตโทษก็สามารถส่องไกลได้บ้างบางโอกาสนะครับ ส่วนนี้ส่งไกลแม่นยำก็ถือว่าส่งไกลได้ดีเหมือนกันครับ มีพร้อมทั้งความคล่องตัว มีโหม่งบอลยิงไกลส่งไกลสำหรับผมคือผมชอบมากถึงจะไม่ดีมากแต่ก็ดี ถ้าเทียบกับปีอื่นๆ ซึ่ง FP สูงแล้วก็ ที่สำคัญคือราคาแพงมาก แล้วก็ไม่มีขายครับ อย่างเช่นปีนี้ก็ไม่มีขายแน่นอนอยู่แล้ว นอกจากคนที่ตีบวกเองหรือ ส่วนปีที่เป็น TS กับ TY นี่ผมยังไม่ได้ลองเลยว่าจะดีขนาดไหน แต่วันนี้เรามารีวิว ปี SPL กันนะครับ ซึ่งค่าพลังเดี๋ยวผมไปดูในทีมผมเล่น แผน 4-2-2-2 นะครับ บวก full team แล้วก็ฝึกพิเศษไปนะ ค่า speed อยู่ที่ 137 เลยครับ ทั้งความเร็วแล้วก็ speed ต้น มาดูในตำแหน่ง CB ก่อน ตำแหน่งที่เขาถนัดกัน คือความดุดันนี่คือแบบ 141 เหลือๆครับ แบบกระแทกตัวใหญ่ๆนี่เอาอยู่แน่นอน ปฏิกิริยา 137 ก็เยอะหน่อย เพราะว่าเขามี speed dribbler ก็จะคล่องตัวขึ้นมาอีกนะครับ โหม่งบอล โหม่งบอลมันยังมีความแปลกๆอยู่ใน 136 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันว่ามันแปลกยังไง คือบางกรณีเหมือนเราจะได้โหม่งนะ แต่มันโหม่งขึ้นไปแล้วเหมือนมันไม่โดนบอลครับ แต่ตัวเตี้ยๆดันได้โหม่งแทนอะไรอย่างเงี้ย คะแนนอาจจะไม่เยอะมากในการโหม่งบอล แต่ผมว่าก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่ดี แต่อาจจะด้วย AI ที่มันเก่าอยู่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ไม่ perfect เหมือนปีใหม่ๆนะครับ ประกบตัวอะไรเงี้ยสไลด์เดี๋ยวมาดูโดยรวมอีกที โอ้โหเนี่ยเข้าปะทะครับ ค่ายิงไกลทำไมเขาให้มาเยอะจัง เนี่ยยิงไกล 126 ผมมี2ไกลบ้างอยู่ เดี๋ยวค่อยไปดูในรีวิวกันครับ นิสัยที่ผมใส่เสริมเข้าไป ผมจะใส่เป็นกระทิง แล้วก็คือเข้าปะทะแม่นยำเพราะว่าตัวนี้ไม่มีเข้าปะทะ ผมก็เอาคือเข้าปะทะให้แม่นยำแล้วก็ ส่งบอลในพื้นที่รับในเกมรับนะครับ มันจะได้ส่งบอลได้แม่นยำขึ้น เพราะว่าตัวนี้เป็นส่งไกล ก็เพิ่มเข้าไปอีก <coughs> เนี่ยราคาผมได้ตอนราคาประมาณเนี้ยคือโชคดีมาก ผมตั้งราคาทิ้งไว้แต่ก็ได้มาแบบงงๆ <laughs> น่าจะมีคนร้อนเงินครับ มาดูแท็กติกทีมนะครับ 4-2-2 ที่ผมใช้ ผมจะใส่สมดุล ใช้สมดุลทั้งเกมรับแล้วก็เกมบุกนะครับ แล้วก็ เกมรับจะอยู่ที่ 4-3 ส่วนเกมบุกก็ 5-7-2-2 ปกติ แล้วก็แผนที่ 7 ตัวนี้จะเป็นส่งไกล แล้วก็รับลึก <coughs> ตัวนี้ก็จะแน่นหน่อย คือถ้าใครสนใจเอาลองไปใช้ดูได้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อผมได้เลย แล้วก็ไปที่แผนที่ 7 แล้วก็ 8 หรือจะไปที่แผน 0 ด้วยก็ได้ เนี่ยผมใช้อยู่ 4 แผนเนี่ยไปไปมามา แต่แผนนี้ก็ใช้ดีนะครับ อันนี้ผมใช้ตาม Wonder 08 ที่เขาฮิตกัน ถือว่าดี กลางก็ถือว่าไม่รั่วมากนะ แต่ก็ต้องใช้ตัวที่ รับดีๆหน่อย โอเคครับ งั้นไปดูรีวิวกันเลยครับ เนี่ยครับ จังหวะที่ Rüdiger เข้ากระแทกเห็นไหมครับ
กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
รู้สึกว่าจะขาดมาก โดยรวมคือแบบพอได้กระแทกแบบตรงๆเนี่ยคือ
เวเด้
มีเปอร์เซ็นต์ได้บอลสูงมาก มันฝั่งตรงข้าม
เขาดักบอลได้ทำให้
feeling ของพี่แกจะดูแบบ
การจ่ายบอลที่ผ่านคู่แข่งเข้าไป
แอบอืดๆนิดนึงนะ กว่าจะก้าวขาได้ แต่ถ้าได้ติดเครื่องแล้วก็ถือว่าเร็วเร็วในระดับหนึ่งเลย หลุดนิดนึงนะครับ เนี่ยจังหวะนี้
เขาแย่งบอลได้
แล้วการเดิน วิ่งประกบหาช่องนี่ก็ถือว่าโอเค
ขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
อยู่ในระดับที่ดีเลย
คืนบอลให้กับเพื่อน
ส่วนถ้าเรื่องบังบอลนะ คืออันนี้บังอยู่ 100% ทุกตัวแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
รอดแล้ว
แต่ต้องอยู่ที่เหลี่ยมด้วยนะ เราต้องดูเหลี่ยมของเราด้วย เหลี่ยมให้ดี
เป็นจังหวะที่
คือถ้าแบบระยะประชิดแบบคลึงบอลอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใส่เกมอย่างหนักแน่น
ก็จะช้าๆหน่อย
ลาสิ
แต่เราต้องกะให้มันแม่น สมมุติถ้าเราเผลอไปกดแบบ เขาเรียกว่าอะไรจิ้มบอลอย่างเงี้ยถ้าจิ้มพลาดมันก็
ได้โอกาสแล้ว เป็นการเข้าพื้นที่ของคู่ต่อสู้แล้ว
จะหลุดไปเลย แต่โดยรวมคือพี่เขาจิ้มแม่นมากเห็นไหมครับ
มีโอกาสมาถึงแล้ว
ถ้าเข้าไปกระแทกก็คือแบบ
นี่คือโอกาสหากพวก
บอลหลุดออกจากเท้าฝั่งตรงข้ามแน่นอน ส่งบอลก็ถือว่าแม่นยำ
ทั้งสองทีม มีโอกาสเปิดบอล
เนี่ย ดูหลายๆจังหวะ คือผมเล่นแบ็คหลายๆตัวมา เวลาเขาปาดหน้าอะไรแบบนี้ บางทีมันไม่บอลมันติดเท้าเข้าไปเลยอ่ะ บอลติดเท้าดีมาก แต่พอเป็น Rüdiger แล้วแบบแค่โดน Rüdiger สะกิดนิดนึงก็ฝั่งโน้นก็เสียบอลแล้ว
ในส่วน ของ แล้ว นี้
เพราะว่าส่วนมากฝั่งโน้นไม่ใช่ฝั่งโน้นสิ เวลาป้องกันทางปีกหรือกองหน้าเขาส่วนมากจะตัวบางๆกันครับ
โกเลสกา
ซึ่ง Rüdiger ค่า
ยิงดีมาก โอซิมเฮน
พวกกระแทกอะไรเขาดีอยู่แล้ว ก็ถือว่า
Rüdiger
ไม่ช้านะ
เสียการครอบครองบอล
ดูเห็นไหมครับ แต่พยายามอย่าเข้าบอลพรวดครับ Rüdiger
การในส่วนของสนามแล้วเข้าขวาเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
ถ้าได้พรวดเนี่ย จังหวะเนี้ยผมแอบพรวดนิดนึงผมนึกว่าความเร็วผมจะถึง ซึ่งความเร็วของเขามัน กองหน้าเขามันตัวเล็กแล้วมันก็เร็วอ่ะถ้าเราพลาดก็คือหลุดไปเลย
แบบ
แต่ถ้าสกิดได้นิดนึงก็คือได้บอล จังหวะที่ผมส่องไกลนะครับดู คือลองดูเฉยๆแบบไม่ได้กด
ทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอ
power shot ด้วย เอ้าแบบคมมาก
โอซิมเฮน
มีโอกาสได้2ครั้งเดียว
อาลาบ้า เขาดักบอลได้
ดูการส่งบอล
วาเวเด้
ส่งก็แบบ
โอ้โหยิงลูก
ไม่คือน้ำหนักมันดีเวลา Rüdiger ส่ง จะไม่มีแบบเบาๆก้องร้องก้องแล้งอะไรไม่มีเลยครับ
โอกาสมาถึงแล้วประตู
เข้ามาจิ้มบอลแล้วก็ไป
เกมเริ่ม
อันนี้เข้าไม่ถึงอยู่ห่าง การยืนตำแหน่งก็ถือว่าดีมากเลย ดูจังหวะนี้ นี่เห็นไหมครับ แค่ไหลกระแทกนิดเดียวแค่นั้นแหละ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่รีบปั่นนะถ้าให้
ฟาตี้ เข้าไป
Rüdiger เข้าถึงครับ
เปอร์ตี
ก็คือได้บอลมาแน่นอน
ลูกนี้
Rüdiger เนี่ยต้องขึงๆแบบนี้ครับ
เกมเริ่ม
พยายามอย่าเพิ่ง ต้องหาจังหวะเข้าดีๆ บางที AI อ่ะเขาเอาเท้าไปจิ้มให้เลยนะ
การ
แค่เราไปเดินอยู่ใกล้ๆ
ล็อกลา
แค่กดพิงบอลอย่างเงี้ย เวลาผมเข้าบอล ผมกลัวโดนจุดโทษอ่ะ ผมจะ
ยัดเข้าไปได้เลย
กดเข้าบอลค้างไว้
ต่อบอลยาวมาถึงอาซา
บัลลัก
ดูจังหวะนี้
เขาผ่านไปแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เข้าไม่ทัน
Rüdiger
เขากำลังมองหากองเชียร์
เนี่ยครับเห็นไหม เมื่อกี้นี้ผมเข้าขวด
การให้สัญญาณ
ถ้าเข้าไม่แม่นก็จะหลุดไปอย่างนั้นเลย ต้องดูจังหวะดีๆครับ ดูเห็นไหม ตัวเล็กๆนี่ไม่เหลือแน่นอน ถ้าได้กดพิงบอลน่ะ มันจะ เข้าไปบังบอลให้ทันที แล้วก็ กองหน้าเขาก็กระเด็นไป อาจจะมีสมดุลเสียหน่อยนิดนึง ถ้าฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่ คือตัวเล็กๆไม่ต้องกลัวเลยครับแต่
อันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
ต้องกลัวเรื่องความเร็วของฝั่งตรงข้าม เห็นไหม มันจะกดประกบปุ๊บก็เข้าไปพิงบอล
ลุยฟิก
เลย จังหวะนี้ครับ ดูความเร็ว เทียบความเร็วหน่อย นี่เห็นไหม คือถ้าพี่แกได้ติดเครื่องก็ 137 เลยนะครับ ค่าสปีด เห็นไหมยืนบังบอล
คงทีมา
Rüdiger
ถ้าเทียบความแข็งกับ รามอส ผมว่ายังไม่สู้รามอสนะ แต่ข้อดีของพี่แกคือมีความไวด้วย
ยัดเข้าไปได้เลย เข้าบอลแม่นเพื่อทำลายแต่มันไม่ง่าย
หม่งบอลก็คือแบบพิงแล้วก็หม่ง อันนี้ก็ได้สบายๆครับ แต่จังหวะที่เปิดข้างที่ผมเจอแล้วแบบ
การตั้งเกมรับที่อันตราย
เอ๊ะทำไมไม่หม่งเนี่ย ผมก็งงๆอยู่
การเข้าบอลที่หละหลวมมาก
ถ้าเจอสายเปิดมาอย่างเงี้ย
นี้ได้เปิด
เห็นไหมครับ
พวกเขาได้ฉลองเพราะ
อันนี้คือผมงงมาก <laughs> โคเซ่อยู่ด้านหลัง แต่เราอยู่ด้านหน้า
พร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
แต่ทำไมไม่ได้หม่ง เนี่ยครับ เป็น
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ช็อตที่ผมงงๆ
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
องรี
ดู ชึบ
เกม
บรูโน่ แฟร์นันเดส
นี่เห็นไหมครับ เหมือนจะไม่ได้บอลแต่ก็ได้อยู่ดี
ตอนนี้ก็เพื่อน ยิงได้
<laughs> ตัวพี่แกก็ใหญ่ด้วย
มีโอกาสเปิดบอล
บางทีบางบอลก็ กันได้
ข้างดี
เป็นเกมที่ตื่นเต้นมากครับแล้วก็
เป็นปีที่แนะนำให้เก็บตังค์ซื้อได้ก็ดีครับ
ประตูกัน
เพราะว่า Full Real Madrid ค่อนข้างจะหาแบบเซนเตอร์ยากมากตัวแบบดี
เลี้ยงผ่าน
ใช้สิทธิ์ภายใต้ความกดดันนะครับ แต่ด้วยฝีเท้าความเร็วในการโต้กลับ
ๆคือตัวเนี้ย กว่าผมจะรอราคาลง
มากจริงๆครับ
แล้วราคาลงไม่ใช่ว่าจะได้นะครับ
เริ่มเปิดบอล
ไม่มีคนปล่อย แต่ผมโชคดียังไงไม่รู้ไปเจอคนร้อนเงิน เอ้ย น่าจะร้อนเงินนั่นแหละ
เสียการครอบครองบอล
โรนัลโด
ชึบ ก็กดแค่กดพิงบอล
เยโร
พี่แกก็จะ ถ้าจังหวะมันได้ พี่แกก็จะเข้าไปบังบอลแล้วเอาบอลทันทีเลย
โอ้โหลูกนี้
คือเปอร์เซ็นต์ฟาวน้อยด้วยนะ ถ้าแบบกดแบบเนี้ย
อันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอล
คือ
บัปเป้
ข้อเสียน้อยมาก
นี้
โดยรวมแล้วผมให้คะแนนพี่แก 9 เต็ม 10 นะครับ
กันในเกมที่น่าตื่นเต้น
ติดตรงโหม่งนี่แหละ แล้วก็บางจังหวะรู้สึกเหมือนหนักๆตูดนิดนึง ใครชอบคลิปการรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำรีวิวตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ
Rüdiger